สวัสดีครับ พบกับช่องจารย์อั๋น มินิครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อมื้อนี้ บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อมื้อนี้เลย พามาเขื่อนสิรินธรครับ ภูกระแตครับ เกาะภูกระแต เขื่อนสิรินธรครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม นี่มัสยิดเมืองใหม่ครับ ส่วนเหยื่อของเราครับ เป็นเป็นแมงปอ แมงปอที่บินตกน้ำน้ำครับ เมื่อวานไปมันลงผมก็เลยเก็บไว้นะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมันสิเป็นแนวนี้ มัน อ่าคือบ่โฟกัส หือ นี่ เป็นแนวนี้ครับ แต่ว่าทางอื่นเขาจะเอิ้นแมงหยังครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นแมงปอครับ แมงปอแมงเม่าครับ ทุนผมใส่ประมาณนี้ ทุน นี่คือวิธีเกี่ยวครับ หมากเบ็ด หมากเบ็ดเพิ่นนี่น้อย คันผมใช้ของแมกกาแคทครับ ยู แอล แปดฟุต หลอกของ ชิมาโน่ครับ ชิมาโน่ เบอร์สองพันห้าครับ ตีปลาสูตร ตีปลาคอ พ่อใหญ่เรากำลังซิดอยู่ครับเรามาหอดตะโดน เราก็ซิดเมียงใหม่คือกันครับ เราขึ้นมา <laughs> ประสูตรหน่อย ขอติดตามผลงานตอนต่อไปครับ ว่าเฮาสิได้จักแต้มครับมื้อนี้ เอาครับมาเบิ่งผลงานเหยื่อเฮาครับบัดนี้ ได้จักแต้ม ผ่านไปสองชั่วโมงครับ ปลาบ่ค่อยเข้าปานใด แต่ว่าพ่อใหญ่ที่เรามาก่อนนั้นเราไล่ เป็นโลสองโลพุ่นล่ะ ผมมาสวยครับ เบิ่งผลงานเฮาครับ หนึ่งแต้ม สองแต้ม ศูนย์หน่อย หนึ่งแต้ม เป็นสามแต้มแล้วนะครับ สี่ ห้าครับผม ห้าแต้ม ผ่านไปสองชั่วโมงครับ เจอสองตัวนี้ผมผมสิปล่อยนะครับมันตัวหน่อยแห้ง มาสวยครับผู้ใหญ่เรา เสียด ปลามันเขาห้างเราก็เมื่อแล้วครับ ผมบ่ได้ถ่ายเราไว้ ยังบ่ล่ะ ฟูทอง ฟูข้างล่างเนี่ยนี่ ตื่นตื่นลูกตื่น โอ้ยบ่รอดนะครับพี่น้อง จะไปที่เก่าสัน โอ้ยอยู่ผู้เดียวมันเหงาเด้บ่มีหมู่มา นัดกันกับน้องว่าสิมา ว่าไปเก็บเห็ดบัดนี้ ทำมันแข็งครับ ต่อไปเฮา สิลงเหงื่อเหลื่อมเฮาครับ ที่เหลื่อมหาประสูติเบิ่ง เฮ็ดแล้วเมื่อวาน อย่าเฮ็ดเองครับ เดือมเดือมครับ ภาษากลางเรียกเยี่ยมบ่ เดือมภาษาอีสานเดือม ประมาณนี้ครับ เดือมม่องม่อง แต่ว่าก่อนลงเราต้องฝนซะก่อนครับ เอาคอยติดตามผลงาน ปลาเหลื่อมเบิ่งครับสิได้จักแต้ม อ่าครับ ครับผลงานปลาเหลื่อมของเรา สามแต้ม ใหญ่ไหมครับ หันมีเรือสองลำมา แก่เหลื่อมใหญ่นะ เพิ่นแล่นวนหน้าวนหลังนี่แปดรอบเก้ารอบปลานี้เบิด นี่คือมองครับใส่แล้วบ่จักกู ผมเลย เอาขึ้นมาเผาถิ่ม ปลาติดหม่องตาย เห็นว่ามันขาดกับกูเมื่อนี้เห็นมาก็ได้ ที่ต้นปลาครับ ติดหม่องก็ตายถิ่มไม่ซื้อมีผู้ใดมาเอา ไปครับใหญ่ไหมครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงไม้ที่สองแล้วครับผม บ้านนกเต็นครับ เขื่อนสิรินธร มาลุ้นซอยกันครับว่าสิมีโตบ่ครับไม้นี้ แต่เก่า เคยได้ครับ จังมา <laughs> ลุ้นไปนำกันครับผม อ้าวครับ หลังจาก ขึ้นมาตะหนามนะครับมาเบิ่งผลงานของเราวันนี้ ได้ยัก ตัว โอ้ยฟูแล้ววันนี้ ตัวเด็กสิรอดเนาะ ผมก็ปล่อยแล้วครับ สองตัว ดีใจไงด้วยที่ขึ้นน้ำมันนี่ ขึ้นจากน้ำ ตัวนี้สิปล่อยนะครับ ไปไป ได้ยักแตะ ตัวนี้มีใส่แน่ครับใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวย สามแต้มครับสี่ห้าหกปล่อยครับตัวหน่อย เอาตัวตัวใหญ่ครับ ใส่งามครับผม เขาไม้สามกันครับผม ครับผม ไม้ที่สามครับผมเหมือนน้องแหวงครับ เรือมันกวนหลายครับมัน หลากเหลื่อมใหญ่ วนอยู่นี่หลายรอบแล้ว ผมก็เลยขึ้นมา กับเหี่ยวเออพี่น้องเลย แต่ปลากระสูบตัวหนึ่ง กับเหี่ยวครับ หินดาวๆอยู่นี่ หิวข้าวหิวน้ำนะครับพี่น้องว่าท่านกินข้าวแต่เช้า ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ ผลงาน รวมเฮาครับผม ตัวนี้ก็ใส่สวยอยู่ครับ ผลงานเฮา เตรียม อ๋อ โอ้ ดู ผลงานวันนี้ครับผม เบิดละ พอได้ลาบแรงครับ ลาบปลานี่ก็สิต้มสดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง ขอบคุณในไลฟ์ครับที่เขามารับชม มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปครับ งงแงงๆเนี่ยขออภัยหลายๆด้วยครับผม มีโอกาสเกิด สิ สั่งแนวจับ โทรศัพท์ติดหน้าเอื้อกมาใส่อยู่ครับเพราะให้ พี่น้องได้เบิ่งผลงานในน้ำนำ พยายามหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาเข้าไปครับ เฮ็ดคลิปบ่ทันเจมเพิ่นเก่งปานใด หาพอได้อ้างเมียอยู่ดอก คลิปหน้าสิไปจังไดจังมากันอีกที่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับ ผมสิกลับผมมาก่อนวันนี้หิวข้าวเลย สั่นหมด <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ